ผู้ชายชวนไปเตะบอลทุกคนไปหมด แต่พวกเราทาครีมกันแดด
ว้าว
ผู้ชายแย่งเพราะผู้ชายเยอะกว่า ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
ถูกถูกถูก
โอ้พอเวลาไปโรงเรียนอะผู้ชายทุกคนก็คือมีแฟน แต่พอกลับมาที่หอคือมี
เออ ก็จะเป็นแฟนเป็นของแฟนของเรา
ไม่เขาไม่เรียกเราเป็นแฟนด้วยนะเขาแบบว่าแบบ
Partner
มีไม่
เออ
อะไรเล่าให้ฟังตอนสมัยตอนอยู่ม.
เออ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 
ต้นต่ออ่ะ
เออชีโรเองชีโรเอง
เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังว่าสมัยนี้คือเราขึ้นมาอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะแต่คือความแปลว่าปฐมบทชีวิตของปอยในการที่มี
เออเออ
puppy love นะน่าจะเป็นช่วงม.ต้น
เออเออ
โหเร็วมาก
อ่าเลื่อนเก้าอี้เข้ามาเออเออเออ
ม. ต้น ก็คือว่า
ยังไงเกิดยังไงแม่
ตอนอยู่ม.ต้นน่ะเราได้ย้ายไปเรียนโรงเรียนที่จังหวัดสุราษฎร์มันก็มีหอในกับหอนอกหอนอกคือเป็นบ้านอาจารย์เขามาเป็นบ้านแถวห้องแถวเงี้ยฉันชอบมากเพราะว่าการอยู่ที่เนี่ย คือเป็นเขาให้เป็นผู้ชายหมดเลย
เออ
อ๋อโรงเรียนชายล้วน
เป็นโรงเรียนชายล้วนแล้วฉันก็ได้นอนอยู่ในห้องนั้นใช่ไหมแล้วก็หอนั้นมี member น่าจะ9คนแต่ว่าสุดท้ายมันคือแบบเป็น feel แบบว่าพอเวลาไปโรงเรียนน่ะผู้ชายทุกคนก็คือมีแฟน แต่พอกลับมาที่หอคือ
เออ ก็จะเป็นแฟนเป็นของแฟนของเรา
มี ไม่เขาไม่เรียกเราเป็นแฟนด้วยนะเขาแบบว่าแบบ
Partner
มี <laughs> มันไม่ได้แบบว่ามันจะไม่มีความ feel ไอ้พวกนั้นยังไม่มีมันเป็น
อืมอืมอืม
feel แบบว่า
โอ้เหรอ
ตากผ้าร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
ซ้อมใช้ชีวิตเหรอซ้อมใช้ชีวิตรักอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะมี feel จัดเวรอะไรอย่างเงี้ยเธอ
feel แบบว่านอนแล้วก็แบบเนี้ยเหรอ
ประมาณนั้นแล้วก็มันก็มี feel แบบประมาณว่ามันมี feel แย่งกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ศึก
เพราะอะไรรู้ไหมไม่ใช่ ผู้ชายแย่งเพราะผู้ชายเยอะกว่าถูกไหมถูกไหมถูกไหม
ถูกถูกถูก
โอ้
1 ต่อ
แต่
3อ่ะเออ
เออ
เป็นจังหวะที่เลิศมากเพราะพวกเรามีสิทธิ์เลือกกันตอนหลังพวกเราเลยสามัคคีกันว่า คนนี้นะคนนี้นะอะไรจัดสรรปันส่วน
เออให้แบ่งให้ชัดเจน
ก็เลยต้องยอมว่าทำไมเพื่อนๆถึงได้มีตำแหน่งวิชาการสูงว่ามันเก่งตั้งแต่เด็กเห็นไหม มันเก่งแต่เด็ก
คือฟังนะ
พวกนี้มันเก่ง
ถ้ามันเก่งในเรื่องนี้ได้อะมันเก่งได้ทุกเรื่อง
ถูกก็ยอมมันเลยอ่ะ
ชี้สับชี้จำแนกชี้โหวตชี้อะไรถูกป่ะ
ใช่ ถูก
ปริมาณใกล้เคียงกันอ่ะมึงปริมาณ
เออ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 
เราไม่มีการห้ำหั่นคือเราสามัคคีกันจริง
เออ
เราสามัคคีกันจริงๆเราจำได้เลยว่าสมัยก่อนก็คือแบบผู้ชายชวนไปเตะบอลทุกคนไปหมดแต่พวกเราทาครีมกันแดด
ๆว้าว
เข้าใจไหม
ที่ซ้อมรักสุดๆเออ
ถูกมากถูกต้องเลยคือมัน feel
ชอบมาก
มันมี feel มากเลยแบบว่าตอนอยู่ม.ต้นมัน feel ที่แบบสนุกที่สุดแล้วในการที่แบบว่าแบบ
อืม
feel ที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราถูก treat เป็นผู้หญิงอะ
เออเออ
อ้าว
ครั้งแรกถูกซ้อม prelim
เออพี่ริม
แล้วพอมาม.ปลายจนมหาลัยถึงนี่คือชีวิตจริงๆ
เออ
มันเป็น
ในสมัย
เออเออ
ภัยมันเป็นภัยละ
มันเป็นภัยแล้วแหละ
มันก็มีทั้งมือมีภัย
มันก็มีทั้งดีและไม่ดีอ่ะแต่ว่าผ่านมาได้ทุกอย่างเป็นบทเรียนให้เติบโตเสมอปอย
อืม ค่ะ อ่า
ใช่ค่ะ
ตรีชฎาของเรา